มา ยิงต้มเตี้ยมเร็ว
นี่รถก่อนแล้ว
ยิง
นี่รถก่อน
ยิงพินหน่อย อืมพินรถเกาะเอ้ยพินรถ damage กูแม่งยังโดนกู
รถก่อนแล้ว
โหแม่งลด damage ว่ะ
เอือ ตายแก
ผมมันลด damage ผมป่ะอุ้ยมันลด damage ผม
แอร์แคสโดนเปิดก่อนไปแล้ว
แม่งลดแดงกูด้วย <laughs> หิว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 
อู้เยอะไปหน่อยวะ
เดี๋ยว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 รวมข้างในก่อนได้ปะแล้วค่อยออกไป เดี๋ยวจะแดงแล้วจะแดงแล้วแป๊บนึง หิวไป เดี๋ยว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 หิวไปหิวไป จะแดงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วเกิดในใช่ไหม
นี่ขุนพลขุนพลมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอามันก่อนเลย
ออกไปแม่งเลย
ไป
ไปเลยไปเลยยืนยืนยืนวงยืนวงไปยืนวงแล้วค่อยค่อยค่อยๆดัน
ไป นี่ฮะเราแค่ ไอ้เคียกูออกไม่ได้นะ
ปกรณ์เนี่ยยิงมันดิ skill ไว้
ไอ้เฮียกูเดินไม่ได้ เฮียมาทีอ่ะ อ๋อไอ้เฮียนึกว่าทำไมกูตีไม่ได้ เอาสกิลหายตัวไอ้ที่
บังหลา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  โอ้บังหลาบังหลาโดนไปดิ
เราแป๊บนึงมาแล้วเฟน เสียโอ เสียโอริมสัก
แดงกูเพิ่งแดงเมื่อกี้เอง
นี่ไง
skill skill
โอ้ยมาพิษหนึ่งพันไอ้เฮีย
มาขยับขวามาเลย ผมเตรียมมา ผมเตรียมมา
นี่ เสียโอเสียโอซ้าย
ลวงคู่ไปเลย
เกากี้อ้า
โอ้โหโดนโดนที่อะไรวะ โดนระเบิดด้วยเนี่ย อืม
มาแล้วมิ
ทิ่มหัวพิน แป๊บนะ ตายอยู่
เกากี้แบบ ตีหมื่นหกหมื่นหกโอ้โหเฮียสวยสวยแม่งหมื่นหกแม่งไม่ตาย เหลือแม่งสองหมื่นแน่
ไอ้เหี้ยติดบวกสิบเอ็ดรัวๆเลย
มาแล้วเป็น สนไหม
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่
สนไหม สนไหมเฟน
โดนกูตี
นี่เลยก่อนแล้วเฟน ตีอยู่
โอ้ตายแดงพอดีแดงพอดี
ตีอยู่ ตีอยู่
แต่แม่งไม่ขึ้นแดงให้วะ
ตี ตีอยู่ตีอยู่ตาย เอือไอสัตว์แพ้มาแขก โดนแกไอเจนี่ก็เต็มแม่งเต็มแล้วเนี่ย แม่ง
ต้องเตรียมด้วย เฮ้ยกดผิด
โอ้ตัวนี้
skill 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 สิโอ้โหเดี๋ยวมันสวนกูพี่ ไอ้เหี้ย
นี่
เออตีเหี้ยผิดดิเหี้ย
นี่ไงนี่แทงไปแทงมันไปแทงไป
ไอ้ต้มเตี้ยไปก่อนเลยเออ กวาดเข้าไป skill skill หนามันสวนกูหมื่นเก้าไอ้เหี้ย
นี่เราก็
damage ใครมาได้
นี่แล้วก็ แทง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 เอื้อโตหมื่นแปด
skill อยู่ skill ไม่แดงไง เฮ้ยวันนี้ผิดไม่สะท้อนเลยเว้ยผิดไม่สะท้อนเลยเว้ย
ตัวหนึ่ง โอ้โหตัวเด้งตัวเด้งไปกลางวงตีน รอถึงเฟน มาแล้วเฟน
แม่งยืนงงในดงตีนว่ะไอ้เหี้ยโดนแบบโคตรมหาบัฟ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอือ
หน้าหน้าหน้าวงเลยหน้าวงเลย skill ปัง นั่นโดนสวนไปแล้วน่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาละเป็น เอาก่อนละเป็น
เกากี้นะยิงฟรีอยู่นั่นน่ะเกากี้อ่ะ เฮ้ยเฮียแม่งยิงสามดอกแม่งหลบสามดอกไอ้เวน
เงินไป ตี ตีไม่เข้าเลยเหี้ย โอ้โหเหี้ยส่วนดนตรีสองหมื่น
ไอ้เฮียนั่นโดนกูยิงไปห้าหมื่น ใครวะ
เอาไหม
โอ้ยิงไม่ไหววะแต่ว่าลงไปทีนึงฆ่าได้ห้าหกตัวอยู่
จะเอายืน มือข้างในก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยแล้วกรอบไม่ติด เอา
อยู่ไหนนะ
กรอบแล้ว
เดี๋ยวยิงตัวหลังให้
โอ้ไอ้สัตว์ พอหมัดมันแดดอะไอ้เหี้ยมันชอบไปนั่นว่ะ
เฮ้ย ต้มเตี้ยมมา โดนไปแล้วสองถึงเก้า
เอาใหม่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 
เกิดไหนเกิดไหนเกิดไหน ไม่แดงด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันอยู่หน้าวงเลยเนี่ย
อืมโดนกูไปแล้ว มันเข้ามาในแล้ว บังหลายิงบังหลาเลยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยิงตัวหลังๆมันน่ะ หมัดอย่าเพิ่งไปยิงมัน เนี่ยค่อยมายิงมันตอนหลังเนี่ยบังหลามนทินกำจัดเนี่ยเอามันหน่อยดิ
ไป
ต้มเตี้ยมนั่นนะ
นี่ นี่ นี่
ศาสตร์กระสุน
เสียโอลิมสาเสียโอลิมสาตีไม่เข้าเลยตีมันหน่อย ตีมันหน่อยตีมันหน่อย
เดี๋ยว
โดนน้ำเมทอยู่ เอือ
เออวันนี้พินไม่สะท้อนไปเลยวะ แต่วันวันไหนสะท้อนก็สะท้อนดีชิบหาย โอ้โหไม่แดงไม่แดง อุ้ยเหี้ยรอบไปหกสิบสามตัวแล้วเหรอวะ
เพื่อ
เสนอหน้าไอ้เหี้ยพิน
อดทนไว้อดทนไว้
แก้ไม่ได้นะบวกสิบเอ็ดอะ ต้องเตรียมนิดนะ โอ้ยโดนโห
ตีดิเฮียมึงสวนมันออกไปหน่อยมึงสวนมันออกไปหน่อยอดทนไหมอดทนไหมอดทนไหมอีก เออเฮียอดทนไม่อยู่โดนลุมเป็นโดนลุมเป็นสิบเอากูไม่ลง โดนลุมเป็นสิบเอากูไม่ลงมันเอากูไม่ลงไอ้สัสเอากูไม่ลงไอ้เหี้ย เออ ไอ้สัตว์เอ้ย หลบกระจายเลยเมื่อกี้ ดีมาดีมาดีดีเหี้ย
ร้องไห้แล้ว
มาดี โอ้ยสัตว์ แม่ง เตะ เตะกูไม่หลบอีก
โดนบัฟโคตรเยอะเลยวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่รู้โดนเหี้ยอะไรขนาดนั้น เหี้ย
มีตัวมาหลอยหลอยอะตบหน้ากันเถยสามหมื่นเลยวะ ยาเท่ากันแล้วแม่งโดนแรง
โอ้ยที่นั่นมันโดนกูล่อไปห้าหมื่นห้าหมื่นให้โนโฮใครวะน่ะ ไม่ร่วงด้วยนะ
ทำไมพิษมันไม่เข้าวะ
ไม่นี่
ไอ้ไงสัตว์ ไอ้ไงสัตว์ไอ้ไงสัตว์สามหมื่นสามหมื่นสามกูทน damage อยู่เฟน
ยิงอยู่ทำ สาดกระสุนวันเนี้ย
กูยังไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยตายสัตว์ออกสามเสากันตายหมดเลย
ยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย แปลงอยู่อดทน damage อยู่เออ กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเออ
สาดกระสุนวันเนี้ย โอ้ยเหี้ยโดนเอ๋อ
เออ
อืมบองหลาโดนไปดิจัดสองจุดเจ็ดเย็ดแน่
โอ้โหมันลุมกันขนาดนี้ ไอ้เคี้ยนั่นยิงฟรีเกินออกไม่ได้แยะไอ้เคี้ยหมัดเคี้ย
สาดกระสุน
เอาหมัดให้ตายดิ
ตาย ไม่โกนอ่ะ
ฟรีเกินแล้วมึงไอ้สัตว์ฟรีฟรีเอาเดินไหนนะ
สองจีดิ
เอาเดินเอ๋อ
สองจีดิ
โดนเอ๋อ
บองหลาดิบองหลาดิ
ไอ้เหี้ยโดนเอ๋อไอ้สัตว์
อืมสามหมื่นไอ้สัตว์เอาไปแดกโอ้ยมันสวนกูไอ้สัตว์อย่ายิงอย่ายิง
แล้วก็แล้วไปเออไอ้เชี่ยหมัดแม่งฟินิกซ์ตลอดว่ะเอ๊ะ
โอ้โหไอ้แม่งสวนกูไอ้ซาดโหคะแนนโคตรห่างกูเหี้ยค่าร้อยแล้วไม่ใช่มัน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  damage มันไม่ดีมันไม่ได้สวนผมหรอกมันอย่าไปยิงมันปล่อยมันไปไอ้หาเนี้ยเดี๋ยวจะเกิดตามไป
เดี๋ยววิก ประกอบอะไรไหม อีกที ออกไม่ได้อ่ะ โอ้โหแม่ง ลุมเลยขนาดนี้เนี่ย ยาอ่อนเลย
ฮัลโหล
เออ
ฮะ เล่นเกมอยู่ ทำอะไรอ่ะ อืม
โอ้โหเฟน
ดูเสียงล้าๆเลย
โอ้โหไปเข้าเข้าในดีกว่าเข้าในแล้วค่อยไล่ออกมา ไปยืนข้างหน้าแม่งโดนลุม damage
เออ เบียร์เหรอ เออหกขวดเลยเหรอ
ไปค่อยไล่มันไปเจียวตัว
หกขวด หกขวดนี่ไม่ได้กินเบียร์นะ หกขวดทับตก
น่าเย็น
อืม
เอารถเกาะมันดีวักเอ้ย
หยีเลย หยีเลย
แฉโอ้โหไอ้สัส
หยีเลยอ่ะ <chuckles>
ตายแย่ อดทนไว้
อืม ล้างมือยัง
โอ้อะ
<coughs> อืม
แสดงว่ามันแดงอยู่ว่ะ
อืม
ลูกแก้วไม่มีเลยว่ะ
อาจจะสักพักอะเดี๋ยวกินข้าวก่อน
มามา
เนี่ยยังไม่ได้กินเลยซื้อหมูกระทะมาต้มกิน อืม โอเค
ตีหัวแล้ว ตีหัวมันแล้ว
กินข้าวกินข้าวยังอ่ะ
ตีหัวตีไม่เข้าเลย
ไม่หิวเหรอ
damage สวนเอาไง damage สวนเอาไงโหสามหมื่น damage บัก
อืม
ไอ้ไง
โอเคโอเค
ไอ้ไงไอ้ไง
โอเคครับ
ไอ้ไง แทงแทงมันดิแทงมันดิ ต้นก่อนแล้ว
สาดกระสุนมาแล้วพี่มาแล้วน้อง
เป็นกอง เป็นกอง ไอ้ไง
ไอ้ไอ้นินอ่อนไอ้นินอ่อน ไอ้นินอ่อนฆ่ามันดิ
ไอ้ไง ต้นก่อนแล้วแทง
อืม
ปืน
เอา
โอ้
ไอ้นินอ่อนมันไอ้นินอ่อนไม่โดน
โดนสองลูก
ไม่วงก็ตีตาย
ยังไม่รับม่วงอ่ะ
บอกมันว่าไม่วงก็ตีตาย ไอ้สัตว์มาดิ ผีหน้าเหี่ยนกับเสากี้เอาไว้มือเจ็ดไม่ร่วงวะโอ้ยคู่ไปดิสัตว์ สายบัฟคู่ไปเลย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยไม่หลบเลย
อืมสองหมื่นแปด
จะได้แบบม่วง โอ้ยถ้าถ้ามีเมนูเงี้ยกูกูต้องใส่หลบเหมือนเดิมนะ ขอยาเต็ม
โอ้ยโดนโคตรมหา damage เลยว่ะ อีเหี้ยจะพึ่งจะพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวความกูดับ
เออ เข้าในก่อนเข้าในก่อน
แบบ
อะไรไป
เออ หมออยู่ มาหมัดมา ไปยิงตัวหลังมันวะ
เฮียพินก่อนเลยครับ นี่
โบลิโป้ดิ
โอ้โห damage อะไรขนาดนี้
ต้มเตี้ยมเนี่ย ต้มเตี้ยมโอ้ยเหี้ยเหี้ยมันบัฟกูแล้ว มันบัฟกูแล้วเอาไปสองหมื่นไอ้สัตว์เอาไปแดก
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงทางเราก่อให้
แดงผมก็หมดไอ้แดงยังไม่ติด ตบหน้ากระเทียม ตบหน้ากระเทียมไอ้สัตว์เอาไปสองหมื่นสามเอาไปแดก
นี่ไงมันก่อน
หมื่นแปดเอาไปแดก
โอ้โหเฮียมัน finish กูตลอดเลยวะ
โอ้ยเหี้ยล่วงคู่ไปดิ
เฮีย
ล่วงคู่ไปดิ
ไม่มันเป็น finish กูตลอดเลยครับ
ล่วงคู่ไปดิ ล่วงคู่ไปดิกูจะแดงแล้วกูจะแดงแล้วขอแดงหน่อย
ทำร้ายเกิน
โอ้โหยังไม่ทันแดงเลยตาย เย็ดแหม โอ้ยนาทีเดียวนาทีเดียว นาทีเดียวเร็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 วเกิดไปไว้เกิดไปไว้
ไป
แล้ว ไม่ทันดูเลย ไปไปไปนาทีท้าย
ไป
ยิงแม่งหน่อยดิสัตว์มือขอบจอ
จากการพินก่อนเลยนะ จากการพินนั่นก่อนเลยนะ ตีดิหนุ่มโอ้โห
โอ้ยสะท้อนดาบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโอ้โหตายตอนจบตลอดเลยกู
ร้อยร้อยสามสิบร้อยร้อยเก้าน่ะ
เกิดหน้าเลยเกิดหน้าเลยเร็วๆดิ ช้าจังวะโอ้โหจบจบในบ้านอีกแล้ว โอ้โห